สวัสดีครับผมวันนี้มาทำเมนูไก่บ้านผัดสมุนไพรใส่น้ำปลาร้าครับ จะมีไก่บ้านหั่นชิ้น เครื่องแกง ข่าตะไคร้ใบมะกรูดโขลกละเอียดครับ น้ำปลาร้าปรุงสุกครับ ผักสดต้นหอมผักชีเอาไว้ใส่ตอนเสร็จแล้วครับจะได้เพิ่ม กลิ่น ผักสดครับ เรามาเริ่มทำกันเลยครับ ใส่ไก่บ้านลงไปครับ คั่วให้แห้งก่อนนะครับเพื่อดับกลิ่นคาวครับ ใส่เครื่องแกงแล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไปครับ เรามาปรุงรสกันครับ ซอสปรุงรส รสดีครับ ผงนัวครับ น้ำตาลหวานน้อยหวานมากแล้วแต่คนชอบครับหรือไม่ใส่ก็ได้นะครับ ใส่น้ำปลาร้าปรุงสุกครับ รอให้ไก่สุกครับ ก่อนนำลงตักใส่จานใส่ผักสดผักชีต้นหอมลงไปครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผม ไก่บ้านผัดสมุนไพรใส่น้ำปลาร้าครับ อร่อยอร่อยครับผม